โอ้ยเอาไงดีเนี่ยงานเยอะมากเลยแต่เพิ่งอ่านหนังสือสอบอีกใกล้จะปิดเทอมใกล้จะสอบปลายภาคแล้ว
ดีเจ
ครับพ่อ
เป็นอะไรไหมเนี่ยพ่อเห็นเครียดๆอยู่ตั้งแต่กลับมาที่โรงเรียนละ
คือช่วงนี้อะครับพ่อมันใกล้สอบปลายภาคแล้วถึงงานก็เยอะอีกผมกลัวอ่านหนังสือไม่ทันมากเลยครับพ่อโอ้ย
โห อ้าวแล้วดีเจคิดว่าจะเริ่มอ่านอันไหนก่อนดีเนี่ยลูก
ก็ไม่รู้ครับพ่อมันเยอะไปหมดเลย
พ่อรู้แล้วที่เราเครียดเนี่ยเพราะเราเอาทุกเรื่องมาปนกันยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายดูเลยเอางี้เดี๋ยวพ่อให้ดีเจเนี่ยลองทำกิจกรรมของ Mindset Maker ดูมันคือการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเผื่อว่าจะช่วยได้ ลองดูไหม
ได้ครับพ่อ
อ่ะที่เครื่องมือนี้สำเร็จดีการตั้งเป้าหมายด้วย Whoop โอเค พ่อดาวน์โหลดเอกสารตรงนี้ อ่ะพ่อพิมพ์กิจกรรมตั้งเป้าหมายด้วย Whoop มาแล้วนะดีเจลองทำดูครับมันมีคำอธิบายอยู่ละอ่ะลองให้เวลา
ครับพ่อ
ตัวเองสักสิบนาทีทำดูลองคิดดูว่าความต้องการของดีเจคืออะไรลองเขียนดู
ได้ครับ อ่านหนังสือให้ทัน
ทีนี้ต่อไปผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคืออะไร
อ่าได้เกรดดีขึ้น
อ่าโอเค ปัญหาหรืออุปสรรคของเราล่ะที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้ทันเนี่ยคืออะไร
บางวันก็เหนื่อยจนไม่อยากทำอะไรแล้วหรือบางวันก็อยากเล่นเกมครับพ่อ
ก็เขียนไปเลย
โอเคครับ
ดีเจเห็นไหมว่าตั้งเป้าหมายด้วย Whoop เนี่ยใช้เวลาไม่เยอะเลยและดีเจก็จะเห็นเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นทีนี้พ่ออยากจะบอกให้ดีเจรู้จักกับอีกเรื่องหนึ่งของเว็บ Mindset Maker คือ ยี่สิบสี่ Character Strength ก็คือว่าคนเราเนี่ยจะมีอุปนิสัยเชิงบวกอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ อย่าง ซึ่งก็จะเป็นข้อดีของเรา ถ้าดีเจพอมีเวลาลองอ่านทำความเข้าใจดูดูว่าอุปนิสัยเชิงบวกของดีเจอะไรที่มีมากที่สุดลองดูนะ
ได้ครับ วันนี้เกรดออกแล้วเปิดดูดีกว่า
เกรดออกแล้วเป็นไงบ้างดีเจ
เทอมนี้ได้สามจุดเจ็ดแปดมากกว่าที่คิดไว้อีกครับพ่อ
อืมดีละเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรารู้จักตั้งเป้าหมายแล้วก็พยายามทำเนี่ยมันก็จะออกมาดีแน่นอนพ่อดีใจด้วยนะดีเจ
ครับ
ถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือนี้สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมนด์เซ็ตเมกเกอร์ ดอท ซี โอ เลือกเมนูทั้งหมดคลิกที่บริการเติมใจเลือกชุดกิจกรรมดูแลสุขภาพใจและเลือกเครื่องมือที่ต้องการหรือสแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดกิจกรรมไปใช้ได้ฟรีเลยครับ